รายการของเราครับก็จะมาพูดนะครับในปัญหาของท่านนักกอล์ฟนะครับที่มีการตีแล้วออกขวานะครับซึ่งบางคนเนี่ยบอกว่าการตีเอ้าต้องตี in to out สินะถ้าตี in to out ได้แล้วทำไมยังออกขวา บางครั้งนะครับการตี in to out นะฮะขึ้นไปนะครับ in to out มาแล้วครับจริง แต่ถึงเวลาหน้าไม้ตอนที่เข้า impact เนี่ยหน้าไม้ยังเปิดอยู่นะครับก็จะส่งผลให้ลูกแน่นอนไปขวา ซึ่งเราจะสามารถดูได้จากค่าของ TrackMan นะครับหรือ Launch Monitor ต่างๆนะครับว่าค่าของหน้าไม้เข้ามา in หรือ out ก่อน ถ้าเข้ามา in แล้วโอเคเลย แต่ที่เหลือมันจะเกิดจากการที่หนึ่งนะครับสะโพกมันไม่เปิดนั่นเองนะฮะถ้าสะโพกเปิดมันจะเป็นอย่างนี้กำลังกำลังจะเข้าบอลนะครับหน้าไม้เปิดอย่างนี้ แต่ถ้าสะโพกเราหมุน สังเกตนะฮะหน้าไม้จะเข้า square พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ท่านผู้ชมควรจะดูนะครับหลังจากที่ path เอาดูต้อง path ก่อนนะ path มา in to out แล้วสะโพกต้องบิด เพื่อให้หน้าไม้ตบเข้าบอลอย่างนี้นะครับแล้วก็ release มือไปไม่ใช่ไม่ใช่พยายามดึงอย่างนี้ตั้งแต่ต้นนะ เราอยากให้รู้สึกว่าสะโพกเป็นตัวดึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกเนี่ยผมจะแนะนำลูกศิษย์ตลอดว่า อยากให้ลูกศิษย์เนี่ยใช้สะโพกในการตีกอล์ฟนะฮะหรือช่วงล่างในการตีกอล์ฟนั่นเองนะครับซึ่งก็จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถแก้ปัญหานี้ได้โอเค เมื่อ path เรามา in to out แล้ว อย่างที่สองต้องทำวันนี้เรามี drill แก้ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเรา backswing นะฮะ backswing ขึ้นไปแล้ว ถ้าเราน้ำหนักเรามาลงจาก in แล้วทำไงให้สะโพกหมุน ผมอยากให้รู้สึกจากถ้าดูจากด้านหน้านะครับ ขึ้น backswing ผมอยากให้ขึ้น backswing แล้ว เราลองรู้สึกว่าเรายกส้นเท้าซ้ายดูนะครับ และเรารู้สึกว่าตอน downswing เนี่ยให้รู้สึกถ่ายน้ำหนักมาแล้วย่ำก่อน การย่ำเนี่ยคือถ่ายน้ำหนัก ย่ำแล้วก็ยันให้สะโพกเปิดนี้ก่อนดูนะฮะย่ำแล้วก็ยันให้สะโพกมาอย่างนี้ ให้ดึงไม้มานะฮะแต่ไม่ใช่ว่าออกไปอย่างนี้นะ เราต้องมาจาก in นะฮะให้มาอย่างนี้ให้ได้ฮะสังเกตมือจะมาหน้าตัวนะครับ และให้ไม้เนี่ยยังคงอยู่ในแกนของ foot line ของเรานะครับ square กับ foot line แบบนี้นะครับ แล้วถึงจะทำให้ดูนะฮะพอย่ำปุ๊บบิดสะโพกก่อนนะฮะย่ำเข่าและเข่ายันนะฮะเข่ายันสังเกตสะโพกผมนะเข่ายันนะฮะก็จะทำให้ไม้เนี่ยตามมาตัวตามข้างตัวมาเองนะครับ มาจากแนว in นะครับ แล้วก็ตบเข้าบอลอย่างนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมที่มีปัญหาเรื่องนี้ลองทำแบบนี้ดูนะครับ ค่อยๆทำทีละ step นะครับแต่เรามาตีดูกันนะครับ ช่วงแรกเราลองทำจากครึ่งวงดูก่อนก็ได้นะครับ ครึ่งวง ยกเท้าซ้ายนะครับ ส้นเท้าซ้ายย่ำแบบนี้นะฮะง่ายๆ ตีเบาๆก่อนนะครับ ช่วงแรก ขึ้น นี่นะฮะสังเกตนะ การทำแบบนี้จะทำให้เกิดอะไรทำให้เกิดการเนี่ยพอเราพอเราถ่ายน้ำหนักลงที่ส้นเท้าซ้ายนะครับ เข่าเราจะยุบเข้าไปอย่างนี้ แล้วสะโพกเราจะเปิดเองแบบนี้ดูนะฮะเห็นไหมฮะลองทำแบบนี้ดูอยู่บ้านลองฝึกแค่นี้ อ่าเนี่ยฮะแล้วให้มือเนี่ย passive ตามมา อย่าให้มือตามมาทันที ให้มือแบบโดนดึงมาจากตัวเรานะครับ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมนะครับ สามารถแก้ปัญหาในการที่ตีแล้วมา in to out แล้ว แต่ยังออกออกขวานั่นเองนะครับ ครับยังไงก็ไปลองทำกันดูนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่มีปัญหาอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้นะครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ Club สิบแปด ในสัปดาห์นี้ครับ